เนี่ย เมื่อวานแกได้ไปหาป้าเขาหรือเปล่า
ไป ครับ
ไป ไอ้ไอ้ลูกขี้โกหกมา
โอ้ยแม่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 
มาให้ฉันฟาดแกซะดีๆเมื่อวานป้าแกโทรมาบอกฉันแกไม่ได้ไปหาเขาไม่ใช่หรอ แกนี่นะฉันอุตส่าห์ให้แกเป็นเด็กผู้ชายให้เป็นผู้ชายเนี่ยแกไม่สำนึกบุญคุณฉันเลยหรือไงฮะฉันจะฟาดแกไม่พอแกไม้กวาดยังไม่พอแกจะต้องโดนโดนอีกกระถางต้นไม้อีกสองอันไอ้จั๊วบ้าแกต้องโดนสองกระถางเนี่ยแหละ ไปไหนแล้วไอ้จั๊วไอ้จั๊วแกอยู่ไหนฮะ จั๊ว ไอ้จั๊ว แกออกมา ฉันจะฟาดแกนี่ฮะโอ้ยเหนื่อย